พาไปดูกิจกรรมดีๆที่เพิ่งเกิดขึ้นไปเลยนะคะสำหรับงานห่มภูษาศิลป์เยือนถิ่นสองแควที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะคะก็ได้นำทีมแต่งผ้าไทยพร้อมกับผู้เดินแบบกิตติมศักดิ์นะคะกว่า500ชีวิตค่ะร่วมปลุกกระแสเทรนผ้าไทยให้ทันสมัยผ้าไทยใส่ให้สนุกค่ะ งานห่มภูษาศิลป์เยือนถิ่นสองแควนะคะจัดขึ้นณฉากละครเวทีอิงประวัติศาสตร์บริเวณพระราชวังจันทร์ค่ะโดยมีทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนายภูสิทธิ์สมจิตรวมไปถึงนางดานิตาสมจิตนะคะประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพิษณุโลกสวมชุดผ้าไทยร่วมสมัยเปิดงานค่ะแล้วก็นำผู้เดินแบบกิตติมศักดิ์กว่า500ชีวิตทั้งหัวหน้าส่วนราชการพ่อค้าประชาชนแล้วก็นางแบบนายแบบตัวน้อยค่ะร่วมเดินแบบผ้าไทยอย่างสวยงามสะท้อนให้เห็นว่าผ้าทอสามารถสวมใส่ได้ทุกเพศทุกวัยและทุกโอกาสค่ะ
โดยเฉพาะผ้าทอลายขอพระราชทานครับ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญา ผ้าทอลายดอกปีบของจังหวัดพิษณุโลก ก็มีการนำมาประยุกต์ตัดเย็บอย่างสวยงามเพื่อนำรายได้ไปเป็นกองทุนแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพิษณุโลก ให้นำไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนผู้ประสบอุบัติเหตุต่างๆนะครับ ทั้งยังเป็นการร่วมสืบสานรักษาและต่อยอดแนวพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่สมเด็จ พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญาทรงขับเคลื่อนผ่านโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกนั่นเองครับ
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างสนุกสนานนะคะอย่างที่บอกว่ามีนายแบบนางแบบตัวน้อยๆนะคะเป็นหนูน้อยฟันน้ำนมเนี่ยมาร่วมเดินแบบด้วยเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็นายแบบนางแบบกิตติมศักดิ์กว่า500ชีวิตที่มาร่วมเดินคือเงินทั้งหมดที่จัดขึ้นในโครงการห่มภูษาศิลป์เยือนถิ่นสองแควเนี่ยคือนำไปใช้ในการกุศลทั้งสิ้นนะคะโดยจะเข้าชมรมแม่บ้านมหาดไทยนั่นเอง
ครับ ครับ ใช่แล้วครับบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานและก็ความภาคภูมิใจของพวกเราคนไทยทุกคนนะที่ได้เห็นผ้าทอของผู้ประกอบการทั่วทั้งประเทศเลยมาร่วมอวดโฉมอยู่ในงานนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ